เจ็บปวดและร้าวรานเข้าวัน
วัด เทมภัคศิริง
ไหน รอวันเธอกลับมา
สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 13 ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในราชวงศ์ของกษัตริย์เท่านั้น
รอวันเธอกลับมา
เราสังเกตดูอีกอย่างหนึ่งคือซุ้มประตูทางเข้าวัดมักจะเป็นประตูเหมือนกับเป็นซีกซ้ายขวาแล้วไม่มีโค้งข้างบนถ้าบ้านเราก็จะเป็นประตูมีโค้งหรือประตูโขง อันนี้จะเป็นเสาสองซีกเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของภูเขาไฟที่แตกแยกระเบิดออกไปนั่นเอง บรรยากาศของวัสดุทางนำมาก่อสร้างก็เป็นสีดำๆคล้ำๆเขาบอกเป็นส่วนมากก็จะเป็นหินจากภูเขาไฟ
Badanku kurus
ฉะนั้นบรรยากาศจึงดูทึบทึมคล้ายๆจะค่อนข้างไปสกปรกชื้นแฉะ แต่ก็มีความสวยงามตามเอกลักษณ์ อาคารต่างๆก็จะมีหลังคามุงด้วยอิจุกเขาบอกใช้รากมะพร้าวมาสางเป็นเส้นสานเป็นหลังคา
Kurang tidur, sedih hatiku karena secentung hati, oh secentung hati.
เหมือนกระโจมเหมือนซุ้ม
เธอมีดีก็ยินดีอะไรก็ได้ให้เธอไปดี
ที่วัดเทมเพ็งคสรินนี้ก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ยามใดเธอร่อนเร่จิตใจว้าวุ่นก็อย่าลืมคนนี้
ซึ่งบอกว่ามีต้นน้ำมาจากภูเขาไฟ ที่นี่ชาวบาหลีเชื่อกันว่า
เพียงเธอพบทางที่งามสดใส
ใครได้อาบน้ำที่นี่แล้วจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บและทำให้ผิวพรรณเปล่งปีลั่งและสวยงาม
ฉันย่อมยินด ยามใดมืดหมดหนทางเจอปัญหา อย่ามัวรอรี คนที่เฝ้าหลงคอยเพื่อนคนนี้ จะคอยวันนั้น เจ็บปวดและร้าวรานเข้าวันไหนรอวันเธอกลับมา รอวันเธอกลับมา
ชาวบาหลีจะมีชีวิตผูกพันกับพิธีกรรมทางศาสนามากวันวันหนึ่งจะไปไหว้พระไหว้ พิธีกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรยดอกไม้ทั่วเต็มไปหมดทั้งเมืองนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของชาวบาหลีต่อศาสนาฮินดู และเขาก็บอกว่าบาหลีเป็นเมืองที่ใช้ดอกไม้เปลืองที่สุดอีกเมืองหนึ่ง
เอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป
อย่างไรก็ตามหน้าที่ของเราคือถ่ายภาพเป็นที่ระลึกทุก
หักอย่างจังเกินตั้งตัวช้ำนี่เกินทน
สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เสมอไป ที่เมืองบาหลีเป็นเมืองที่อุดมไปด้วยน้ำฉะนั้นการจัดการน้ำมีอย่างมากมายเยอะแยะ
ห่วงคนหลายใจ โอ้ โอ
น้ำที่ไหล้มาจากภูเขาไฟทำนาตามขั้นบันไดอีกตลอดเส้นทาง
แสนงงงัน เมื่อเจอ เธอนั้นเดินควงคนใหม่ ฉันรักเธอเพียงใดแล้วช้ำมันจะมีเท่าไรเห็นเห็นกันอยู่รู้รู้ในใจว่าใครคนไหนที่ทำช้ำเพราะเธอนั่นแหละ
หลังจากที่ได้ไปชมวัดชมเมืองเสร็จแล้วมิสเตอร์วินเซนต์ไกด์ของเราก็พาเราไปจับจ่ายใช้สอยนั่นก็คือไปช้อปปิ้ง
ช้ำเพราะคนไม่จริงใจพูดทำไมรักทำไม
ที่ตลาดอูบุด
เจ็บปวดคราวนี้เธอแหละทำเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป
ซึ่งใครๆไปเที่ยวบาหลีมักจะไม่พ้นตลาดนี้เขาบอกนี่คืออุปสรรคของนักท่องเที่ยว
เอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป ปักจิตปักใจเพียงแค่เธอแล้วไงใจดำซ้ำหารักใหม่มาเย้ยกัน
หลังจากซื้อข้าวซื้อของเสร็จแล้วค่ำมืดเหนื่อยพอสมควรก็ไปรับประทานอาหารทะเลเรียกว่าซีฟู้ดกันนะครับ
คิดลืมกันถ้าเป็น
ร้านอาหารซีฟู้ดที่มีชื่อเสียงของบาหลี
อย่างนั้นเดินคนละทาง
ร้านนี้ก็คือร้านริมชายหาดทะเลเรียกว่า
ฉันรักเธอเพียงใด แล้วช้ำมันจะมีเท่าไรเห็นกันอยู่รู้ในใจว่าใครคนไหนที่ทำช้ำเพราะเธอนั่นแหละ
จิมบาลันซีฟู้ด แต่ช่วงเราไปค่อนข้างจะค่ำมืดถ่ายภาพชายหาดเห็นดอกดวงเยอะแยะเหมือนกับอภินิหารเกิดขึ้น เขาก็ต้อนรับด้วยมะพร้าวอ่อนคนละลูกคนละลูกตามที่ปรากฏ
ช้ำเพราะคนไม่จริงใจพูดทำไมรักทำไมเจ็บปวดคราวนี้เธอแหละท
บาหลีในจินตนาการของพวกเราก็คือต้นมะพร้าวชายหาดที่สวยงาม
ความรักเธอนั้นคืนกลับไป
และสาวเต้นระบำนึกถึงฮาวาย บาหลีได้สมญานามว่าเป็นดินแดนแห่งสวรรค์บนพื้นพิภพแต่เรายังไม่เจอคำกล่าวนั้น
ฉันรักเธอเพียงใดแล้วช้ำมันจะมีเท่าไรเห็นกันอยู่รู้ในใจว่าใครคนไหนที่ทำช้ำเพราะเธอนั่นแหละ
คืนนี้พวกเราก็เข้าพักคืนแรกที่บาหลีที่แอสตันเดนพลาซ่าบาหลีโฮเทล เป็นโรงแรมชั้นเยี่ยม
ช้ำเพราะคนไม่จริงใจพูดทำไมรักทำไมเจ็บปวดคราวนี้เธอแหละทำเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป
ที่นี่ภายในห้องพักของโรงแรมเราก็เหลือบไปมองเห็นแก้วที่ออกแบบดีไซน์ทรงแปลกๆเขาไม่ได้ตั้งตรงก็ตั้งเอียงๆเราแปลกดีเลยถ่ายมาให้ชม
เอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป
รุ่งเช้าตื่นขึ้นมาคณะเราก็ต้องออกมาหาเก็บภาพถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันในมุมสวยๆแถวใต้ล็อบบี้โรงแรมบ้างข้างๆด้านนอกโรงแรมบ้าง ก็เป็นธรรมดานักท่องเที่ยวไปที่ไหนต้องถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเสมอ เช้าๆอากาศดีๆแต่งตัวยังสดใสสดสวยก็เก็บภาพไว้ก่อนก่อยที่มันจะโรยตอนเย็นๆ <laughs> อันนี้ก็สระบริเวณรอบนอกโรงแรม
Berkali-kali ku disakiti, berat rasanya, berat rasanya. Berkali-kali ku dikhianati,
บริเวณด้านหน้าโรงแรมแอสตันเดนพลาซ่าโฮเทล ถ่ายภาพกันอีกรอบนึง
sedih rasanya,
วันนี้ถูกหรือแพงแดงไปก่อนใส่ชุดสีแดง
sedih rasanya.
แม่สีทั้งนั้น แสดงว่า นักท่องเที่ยวมือโปร บางท่านบอกว่าเอาไว้ก่อนวันเสื้อแดงใส่วันหลังวันนี้ใส่เสื้ออื่นไปก่อน บางท่านก็ใส่ชุดแดงมากเหมือนก็จะไปเต้นระบำบารอง <laughs> ด็อกเตอร์สรา หลังจากอาหารเช้าเสร็จก็ออกเดินทางออกสู่จุดท่องเที่ยวสำหรับเช้าวันนี้ ระหว่างเดินทางแล้วก็ชมบรรยากาศบ้านเมืองของอินโดนีเซียโดยเฉพาะที่เกาะบาหลีที่นี่ถือว่าเป็นเกาะที่ดำรงชีวิตอยู่แบบ เรียบง่ายสมถะตามรูปแบบความเชื่อดั้งเดิมของชาวอินโด อาคารบ้านเรือนแต่ละหลังดูขลังดูน่ากลัวเตี้ยๆชั้นเดียวสองชั้น เป็นสีออกคล้ำๆดำๆประตูเข้าบ้านเหมือนกับประตูวัดนะเราไม่แน่ใจว่าประตูบ้านหรือประตูวัดอาจจะคล้ายๆกันไปทั้งหมดนะ อินโดนีเซียหรือที่บาหลีเขาบอกมีวัดเยอะนะมีวัดมากที่สุด ศาลพระภูมิอยู่หลังบ้านเขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งวัดนะสิ่งก่อสร้างเล็กๆน้อยๆก็ถือเป็นวัดหรือ temple ภายในบ้านมีวัด วัดจริงๆก็คือวัดฉะนั้นไปที่ไหนก็คือ temple ทั้งสิ้น ตามเส้นทางที่เราผ่านไปนั้นจะพบว่าอาคารบ้านเรือนต่างๆเป็นเอกลักษณ์ของแบบบาหลีซึ่งเขาเรียกแบบนี้ว่าเป็นแบบบาลิเชียน